สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะผม RM Racing Shop นะครับ สาขา101นะครับ วันนี้ก็จะพามาดูไททันในราคา 10,000 บาท ได้อะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลย นี่ครับ ก็จะประมาณนี้จะเป็นเทอร์โบปาก 44 มิลนะครับ พร้อมเซต boost อยู่ที่ 30 ปอนด์นะครับ ใช้งานเหนียวๆแน่นอนครับ รับประกันครับ ก็จะประมาณนี้ครับ แล้วก็มีท่อไอดีนะครับ เป็นอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็จะมีสายระบายไอ นะครับ แล้วก็จะมีคอท่อ นะครับ เป็นท่อหน้าเพลานะครับ รถคันนี้อยู่ในงบ 10,000 บาทนะครับ พร้อมติดตั้งเลย เทอร์โบรับประกัน 1 เดือนรั่วซึมนะครับ ในราคานี้ ถ้าเกิดลูกค้ามีงบก็ จะได้เทอร์โบที่เหนียวกว่านี้ ถ้าเป็นเทอร์โบตัวทน boost ประมาณ 50 ปอนด์ 60 ปอนด์นะ ก็อยู่ประมาณ 20,000 นะครับ แต่สำหรับคันนี้ลูกค้างบจำกัดนะครับ ก็จะมีงบแค่ 10,000 บาท ทางเราก็มีเทอร์โบจัดหาให้ได้นะครับ เป็นเทอร์โบใหม่มือหนึ่งนะครับ ดูได้ครับ ของใหม่มือหนึ่งนะครับ พร้อมติดตั้ง พร้อมดัด พร้อมแปลงให้เลย ประมาณนี้นะครับ10,000 บาท ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดสนใจ รับติดตั้งทุกรุ่นครับ มีงบเท่าไหร่มาคุยกัน อยากได้แบบไหนมาคุยกันนะครับ สดผ่อนมีครับ แต่ว่าถ้าผ่อนก็จะอีกราคาหนึ่งนะครับ แต่ถ้าสดเนี่ยในงบ 10,000 บาทเนี่ยจบเลย ถ้าเกิดจะ remap ก็เพิ่มอีก step ใช้งาน 3,500 แต่ถ้าเกิดเป็น step ซิ่งหลังถนนก็จะอยู่ประมาณ 5,500 บาทนะครับสำหรับรถไททันนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นพวก3,000 2020 หรือว่ารีโวเนี่ย ราคาก็จะ up ขึ้นมาหน่อยครับ จะบวกขึ้นมาอีกประมาณ 5,000 นะครับ ในกรณี remap นะครับ ก็จะ up เพิ่มไปหน่อยนะครับเพื่อนๆพี่ๆมาฟังเสียงนะครับ ว่าจะประมาณไหนแต่คันนี้ผมยังไม่ได้จูน นะครับ ก็จะให้ฟังเสียงคร่าวๆหน่อยครับ ถ้าเกิดจูนมันก็จะติดเท้ากว่านี้ แต่อันนี้ยังไม่จูนนะครับ เดี๋ยวจะเป็นประมาณไหนเดี๋ยวไปดูไปฟังกันนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆติดตามผลงานด้วยนะครับ ช่องทางการติดต่อก็เบอร์โทรติดต่อผม 0997652593 นะครับ 0997652593 นะครับ เพจร้านก็จะเป็น RM Racing นะครับ ตรงตัวเลย แล้วก็ฝากนักช็อปออนไลน์นะครับ จะมีช่องทางการสั่งซื้อของออนไลน์ก็จะมีทาง TikTok ลาซาด้า Shopee นะครับ มีนะครับพิมพ์ RM Racing นะครับ ก็จะขึ้นเลย ตรงตัวเลยนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆติดตามผลงานเราด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ